สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการเปิดประตูสู่มหาวิทยาลัย ช่วงห้องเรียนออนแอร์ วันนี้อยู่กับผมอาจารย์วิทยาอินโทในรายวิชาวิทยาศาสตร์พื้นฐาน หัวข้อวิทยาศาสตร์โลกและอวกาศ สำหรับเนื้อหาในวันนี้จะเป็นเรื่องอะไรนั้นเราไปติดตามชมกันครับ วันนี้ก็เป็นครั้งที่สองนะครับ จากครั้งที่แล้วที่พวกเราได้ลงมือนะครับทำแลบไปด้วยกันนะครับ นักเรียนน่าจะพอตอบอาจารย์ได้แล้วแหละว่าปัจจัยสำคัญนะฮะที่ส่งผลให้อากาศเกิดการเคลื่อนที่และมีการหมุนเวียนได้นะครับ ก็คือความแตกต่างของอุณหภูมิใช่ไหมครับของชุดการทดลอง ถ้าเป็นฝั่งซ้ายมือนะครับ นักเรียนจะเห็นว่าเราใช้น้ำในขวดที่มีอุณหภูมิห้องเหมือนกันทั้งคู่นะครับ ในขณะที่ชุดทดลองที่สองเนี่ยเราใช้น้ำในขวดที่มีอุณหภูมิแตกต่างกันนะครับ ซึ่งผลการทดลองก็จะมีลักษณะต่างกันสำหรับ กิจกรรมที่เราทำไปนะครับ เราได้มีการควบคุมตัวแปรที่เกี่ยวข้องนะครับ ทักษะนี้เนี่ยเรื่องของการควบคุมตัวแปรเป็นทักษะสำคัญนะครับ ในการออกแบบการทดลองในการสืบสอบสืบสอบหาความรู้ทางวิทยาศาสตร์ ซึ่งเราน่าจะมาฝึกกันนะครับ เดี๋ยวเราลองมาช่วยกันตอบคำถามที่สำคัญเหล่านี้กันก่อน หากเรานะครับใช้สิ่งที่กำหนดให้นะครับ ตามข้อกอไก่คือขวดน้ำสองใบที่ใส่น้ำอุณหภูมิห้องเหมือนกันเลยนะครับ แทนสิ่งใดในธรรมชาตินะฮะ ขวดน้ำสองใบที่อุณหภูมิห้องเหมือนกันเลยก็แทนบริเวณสองบริเวณนะครับ แทนสองบริเวณที่มีอุณหภูมิ นะฮะ เท่ากันนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าขวดน้ำสองใบในข้อขอไข่นะครับ ใส่อุณหภูมิแตกต่างกันนะครับ เราก็แทนสองบริเวณนะครับสองบริเวณบนโลกนี้นะฮะ ที่มีอุณหภูมิต่างกันนะครับ เรากำลังใช้ชุดการทดลองของเรานะฮะแทนบริเวณเหล่านี้อยู่นะครับ ทีนี้เรามีการเปรียบเทียบเกิดขึ้นนะฮะนั่นแสดงว่าเรามีตัวแปรที่เกี่ยวข้องนะครับ ตัวแปรต้นของเราคืออะไรนะครับ ตัวแปรต้นก็คือความแตกต่างของอุณหภูมิ นะครับ ความแตกต่าง ของอุณหภูมิ อุณหภูมิอะไรนะครับ เป็นอุณหภูมิ ระหว่าง ขวด สองใบ นะครับ เราแบ่งออกเป็นขวดที่อุณหภูมิ ไม่แตกต่างนะครับ ก็คือชุดการทดลองแรก และอีกชุดการทดลองหนึ่งคืออุณหภูมิแตกต่างกันนะครับ นี่คือตัวแปรต้นของเรา และสิ่งที่ตามมาที่เราสนใจคืออะไร ก็คือเป็นตัวแปรตามนะครับ เป็นผลที่เกิดขึ้นจากการกำหนดตัวแปรต้น ในที่นี้คือการเคลื่อนที่ การเคลื่อนที่ ของอากาศ นะครับ การเคลื่อนที่ของอากาศนะครับ ว่ามีลักษณะการเคลื่อนที่มีทิศทางเป็นอย่างไรนะครับ สิ่งที่เราต้องควบคุมคืออะไรนะครับ ก็เราจะต้อง control นะฮะสิ่งที่ไม่ใช่ตัวแปรต้นและไม่ใช่ตัวแปรตามนะครับ ให้สิ่งเหล่านั้นเนี่ยมีค่าเท่ากันนะครับ อย่างเช่นขนาดของขวด มีขนาดของขวดที่เราใช้นะครับ มีระดับน้ำในขวด หากเราควบคุมได้นะครับ แล้วก็มีปริมาณของควันธูป หากเราควบคุมได้ก็จะยิ่งดีนะครับ ปริมาณของควันธูปที่เราใส่เข้าไปใน ชุดการทดลองทั้งสองชุดนะฮะควรจะมีความใกล้เคียงกันจำนวนธูปที่ใช้อาจจะต้องเป็นหนึ่งดอกเหมือนกันนะครับ อันนี้คือตัวอย่างของตัวแปรควบคุมที่เราควรจะควบคุมให้มีค่าเท่ากันนะครับ ทีนี้เมื่อเรามีทักษะในการกำหนดตัวแปรแล้วนะครับ เราก็จะนำไปสู่การตั้งสมมุติฐานได้ต่อไปนะครับ ก่อนลงมือทำการทดลองนะครับ สิ่งที่ทุกคนควรจะทำก็คือการคาดการณ์คาดคะเนคำตอบล่วงหน้านะฮะว่าถ้าเราควบคุมตัวแปรให้เป็นอย่างที่เราทำอยู่แล้ว ผลการทดลองจะเป็นอย่างไรนะครับ แล้วเราจึงค่อยลงมือทำการทดลองเพื่อหาคำตอบ และมาเปรียบเทียบกับสมมุติฐานที่เราได้ตั้งไว้นั้นนะฮะนักเรียนก็จะได้ฝึกทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์มากขึ้นนะครับ แต่สำหรับกิจกรรมในครั้งนี้นะฮะเราได้ทำการทดลองไปเรียบร้อยแล้วนะครับนักเรียนก็อาจจะรู้คำตอบล่วงหน้าและว่าตอบอย่างไรนะฮะแต่อย่างน้อยเราได้ถอยกลับมาฝึกทักษะของการออกแบบการทดลองก็คือการกำหนดตัวแปรนะครับ ทีนี้ผลการทดลองของเราเป็นอย่างไรนะครับสำหรับชุดการทดลองแรกที่เราใส่น้ำในขวดทั้งสองที่เป็นอุณหภูมิห้องเหมือนกันนะครับ ผลที่ได้คือนะครับควันธูปเนี่ยฟุ้งกระจายในท่อด้านล่างนะครับไปสองด้าน อย่างเท่าๆกัน เนื่องจากว่าน้ำทั้งสองขวดเนี่ยนะครับไม่มีความแตกต่างกันเลยนะครับอุณหภูมิเท่ากัน นะครับ นั่นแสดงว่าไม่มีแรงจากฝั่งใดฝั่งหนึ่งมากกว่ากันนะครับ มีแรงที่เกิดขึ้นภายในท่อด้านล่างทั้งสองฝั่งเนี่ย ด้วยค่าที่เท่ากันนะฮะควันธูปจึงเคลื่อนที่ไปทั้งสองฝั่งได้เท่ากัน แต่ถ้าเกิดว่าเราใช้ขวดน้ำนะครับสองใบที่ใส่น้ำที่อุณหภูมิไม่เท่ากันนะครับ อย่างเช่นในกรณีที่เราทำการทดลองไปนะฮะตามภาพที่ปรากฏบนหน้าจอเราให้ฝั่งด้านซ้ายเป็นขวดน้ำร้อนนะครับเป็นขวดที่บรรจุน้ำร้อนนะครับขวดด้านขวาบรรจุน้ำเย็นนักเรียนก็จะตอบได้นะครับว่า เมื่อน้ำในขวดทั้งสองใบอุณหภูมิแตกต่างกัน ควันธูปนะฮะจะเป็นอย่างไร เพราะเหตุใดนะฮะโดยเราแยกเป็นส่วนๆในการอธิบายนะครับ อย่างส่วนแรกเนี่ยถ้าเราสนใจบริเวณภายในขวดน้ำร้อน ถ้านักเรียนย้อนกลับไปดูผลแลบนักเรียนจะตอบได้ว่าอากาศภายในขวดน้ำร้อนเนี่ยมีการเคลื่อนที่แบบยกตัวสูงขึ้น ควันลอยสูงขึ้นนะครับจากบริเวณด้านล่างของขวดขึ้นไปยังด้านบนใช่ไหมครับ สาเหตุเป็นเพราะอะไรนะครับ นักเรียนน่าจะอธิบายโดยใช้ความรู้เดิมที่เราพอจะทราบอยู่แล้วว่าเมื่ออุณหภูมิในที่นี้อาจารย์ขอใช้เป็นตัวแปร T นะครับ เมื่ออุณหภูมิสูงขึ้นนะครับ เราทำให้อากาศเหนือน้ำอุ่น เหนือน้ำร้อนในขวดเนี่ยอุณหภูมิสูงขึ้นนะครับ อากาศก็จะขยายตัว อากาศจะขยายตัว เมื่ออากาศขยายตัวก็จะส่งผลให้อากาศเนี่ยมีความหนาแน่นนะครับ เมื่อความหนาแน่นลดลงนะครับ เราก็จะถือว่าอากาศมีความกดอากาศต่ำนะครับ มีความกดอากาศต่ำ ความกดก็คือน้ำหนักของอากาศที่กดลงบนพื้นที่รองรับนะฮะ ก็จะมีค่าน้อย ส่งผลให้อากาศบริเวณน้ำร้อนเนี่ยลอยตัวสูงขึ้นนะครับ แต่ถ้าเราไปสนใจในบริเวณขวดน้ำเย็นนะครับ เราจะจำได้ว่าอากาศในบริเวณขวดน้ำเย็นเนี่ยจมตัวลงที่ด้านล่างของขวดนะครับ ก็ในทำนองที่ตรงกันข้ามฮะ เมื่ออุณหภูมินะครับ ต่ำลง อุณหภูมิของอากาศเหนือน้ำเย็นนะครับ ต่ำลง อากาศก็จะหดตัวนะครับ อากาศจะหดตัว เมื่ออากาศหดตัวนะฮะ ส่งผลให้ความหนาแน่น ส่งผลให้ความหนาแน่นเนี่ยมีค่าเพิ่มขึ้นนะฮะ เมื่อความหนาแน่นเพิ่มขึ้นนะฮะ เราจะถือว่าอากาศบริเวณนั้นมีน้ำหนักที่กดลงไปมากขึ้นนะฮะ ก็จะเป็นความกดอากาศสูงนะครับ และนี่คือความแตกต่างของความกดอากาศระหว่างน้ำในขวด ระหว่างอากาศเหนือน้ำในขวดทั้งสองใบนะครับ ก็เป็นสาเหตุสำคัญนะฮะที่ทำให้อากาศเกิดการเคลื่อนที่ได้นะครับ ทีนี้เมื่อเราอธิบายอากาศของน้ำในเหนือน้ำในขวดน้ำร้อนและน้ำเย็นได้แล้วนะครับ เราไปอธิบายอากาศที่อยู่ในท่อทั้งด้านล่างและด้านบนกันนะครับสำหรับท่อด้านล่างนะครับ เมื่ออากาศทั้งด้านน้ำเย็นนะครับ มีความกดอากาศสูงและจมตัวลงนะครับ อากาศในขวดน้ำเย็นนะฮะมีความกดอากาศสูง และจมตัวลงนะฮะส่งผลให้ด้านนี้นะฮะมีแรงมาก มีแรงมากนะฮะส่วนอากาศในด้านน้ำร้อนนะครับความกดอากาศต่ำ นะครับ ความกด อากาศต่ำ ก็มีแรงที่กดลงไปเนี่ยน้อยนะฮะก็จะถือว่ามีแรงน้อย นะฮะ เมื่อแรงทั้งสองด้านไม่เท่ากัน นะครับด้านที่มีแรงมากกว่าก็ต้องผลักชนะ ด้านที่มีแรงน้อยกว่านะฮะส่งผลให้แรงนะฮะกระทำจากด้านน้ำเย็นไปด้านน้ำร้อนนะฮะ จึงมีทิศทางของแรงลัพธ์เป็นไปตามลูกศรสีเขียวนะฮะที่อยู่ในท่อด้านล่างควันนะฮะที่อยู่ภายในท่อด้านล่างจึงเคลื่อนที่จากด้านน้ำเย็นไปทางด้านน้ำร้อนนะครับสำหรับ ภายในท่อพลาสติกด้านบนนะครับเกิดอะไรขึ้นนะครับก็เมื่อด้านน้ำร้อนนะฮะอากาศมีการลอยตัวสูงขึ้นเนี่ย แล้วถ้าเราปิดฝาขวด นะครับเราปิดฝาขวดไว้นะฮะอากาศไปไหนไม่ได้ฮะ สำหรับกรณีแลบนี้นะฮะอากาศไปไหนไม่ได้ก็จะมุดเข้าท่อด้านบนครับ แล้วก็ไหลออกไปที่ปลายท่อ นะครับไปยังด้านขวดน้ำเย็น นะฮะ ลักษณะนี้เนี่ยเป็นเหมือนกับการแทนที่ของมวลอากาศนะครับที่เกิดขึ้นภายในท่อด้านบน จึงถือว่าภายในท่อด้านบนเนี่ยอากาศมีทิศทางเคลื่อนที่นะฮะจากด้านน้ำร้อนไปทางด้านน้ำเย็นและเมื่อไปถึงด้านน้ำเย็นแล้วก็จมตัวลงส่งผลให้อากาศภายในระบบนี้นะฮะทั้งหมดมีการหมุนเวียนเป็นวงจรนี่คำถามสำคัญนะฮะคือเป็นการขมวดกิจกรรมของเราทั้งหมดนะฮะ แรงที่ทำให้อากาศเกิดการเคลื่อนที่ได้เนี่ยมันคือแรงอะไรแรงชนิดใดนะครับแล้วก็มีผลต่อทิศทางการเคลื่อนที่อย่างไรนะครับ จากที่เราคุยกันมาทั้งหมดนะครับเราก็จะสรุปได้ว่าแรงเนี้ยนะฮะที่ทำให้อากาศเคลื่อนที่เนี่ยเกิดจากความแตกต่างของความกดอากาศระหว่างสองบริเวณและส่งผลอย่างไรนะครับก็ส่งผล ให้นะครับอากาศเนี่ยเคลื่อนที่จากบริเวณที่มีความกดอากาศสูง ในที่นี้ก็คืออุณหภูมิจะค่อนข้างต่ำนะฮะอากาศสูงคืออุณหภูมิต่ำ แล้วก็เคลื่อนที่ไปยังบริเวณที่มีความกดอากาศต่ำนะฮะซึ่งมาจากอากาศที่มีอุณหภูมิสูงนั่นเองและนี่คือการสรุปและอธิบายผลการทดลองของเราเมื่อเราได้ อธิบายผลการทดลองไปแล้วนะครับทีนี้เราจะนำความรู้ที่ได้นะฮะ ไปขยายเพื่ออธิบายการหมุนเวียนของอากาศที่อยู่ในธรรมชาติจริงๆนะครับว่าธรรมชาติจริงเนี่ย เป็นเหมือนการทดลองที่เราทำไปอย่างง่ายนี้หรือเปล่าก่อนอื่นนะฮะเราต้องมาอธิบายเกี่ยวกับความกดอากาศในธรรมชาติจริงก่อนว่าเกิดขึ้นได้อย่างไร ความกดอากาศเนี่ยมีนิยามนะฮะที่อาจารย์ได้เปรยไปบ้างแล้วนะฮะก็คือเป็นแรงนะครับเป็นขนาดของแรงที่กระทำตั้งฉากกับพื้นที่รองรับก็จะมีหน่วยนะฮะหน่วยของแรงก็คือนิวตันหน่วยของพื้นที่ที่รองรับก็จะเป็นตารางเมตรนะครับเพราะฉะนั้นความกดอากาศเนี่ยเราอาจจะใช้ตัวแปรย่ออ่าเป็นตัว P pressure นะฮะซึ่งจะมีหน่วยเป็นนิวตันต่อตารางเมตรนิวตันต่อตารางเมตรหรือแรงเนี่ยพูดอีกนัยยะหนึ่งก็อาจจะเป็นน้ำหนักก็ได้อาจจะเป็นน้ำหนักของวัตถุที่กดทับลงไปก็ได้สำหรับอากาศเหนือผิวโลกของเรานะครับถ้าเกิดว่าเราพิจารณาในพื้นที่หนึ่งตารางเมตรบนผิวโลก นะฮะอันนี้ก็เป็นหนึ่งตารางเมตรเหมือนกันเราพิจารณาเฉพาะ มวลอากาศในแนวดิ่งฮะจากพื้นโลกขึ้นไปในอวกาศเราจะเห็นอากาศเนี่ยมีลักษณะเป็นแท่งโดยแท่งอากาศเนี่ยมีพื้นที่ประมาณหนึ่งตารางเมตรแท่งอากาศเนี่ยก็จะมีน้ำหนักนะที่กดทับลงไปที่พื้น หากเราสนใจนะครับตำแหน่งของแท่งอากาศเนี่ยที่บริเวณ A เทียบกับบริเวณ B นะครับ เราจะทราบว่าบริเวณ A เนี่ยมีน้ำหนักกดทับน้อย นะครับมีน้ำหนักของอากาศ ที่กดทับเนี่ยน้อยจึงถือได้ว่าบริเวณ A นะฮะมีความกดอากาศต่ำ นะครับ มีความกดอากาศต่ำ ในขณะที่บริเวณ B นะครับมีน้ำหนักที่กดทับนะครับ น้ำหนักที่กดทับเนี่ย มากนะฮะนี่จะเห็นว่าอากาศเหนือ B มีมวลมากกว่า นะครับบริเวณ A นะฮะ ก็ส่งผลให้ความกดอากาศบริเวณ B นะครับ ความกดอากาศบริเวณ B เนี่ยมีค่ามากตามไปด้วยนะครับ หากนักเรียนสังเกตความสัมพันธ์ดีๆนะฮะเราจะเห็นว่ายิ่งสูงขึ้นไปจากผิวโลก ยิ่งสูงขึ้นไปจากผิวโลกนะฮะมวลอากาศยิ่งกดทับน้อยนะครับนั่นแปลว่าอะไร ยิ่งสูง นะครับยิ่งมีความกดอากาศต่ำฮะ ยิ่งมีความกดอากาศต่ำหากเราสนใจในแนวดิ่งเดียวกันนะฮะผลก็จะเป็นเช่นนี้ยิ่งสูงยิ่งมีความกดอากาศต่ำ ยิ่งต่ำหรือยิ่งติดผิวโลกก็ยิ่งมีความกดอากาศสูงนะฮะนักเรียนอาจจะ คิดเปรียบเทียบได้กับกรณีที่เรานั่งรถแล้วขึ้นไปบนเทือกเขาสูงๆหรือบนภูเขาสูงๆนะฮะเราจะรู้สึกหูอื้อ นะฮะนั่นเป็นเพราะว่าอากาศเนี่ยมีความกดอากาศน้อยลงนะฮะอากาศในหูเราก็จะเริ่มมีแรงดันที่เพิ่มขึ้นนะส่งผลให้เราเนี่ยหูอื้อได้นะครับ ทีนี้ฮะถ้าเรานำความรู้เนี้ยมาอธิบาย เป็นการเปรียบเทียบความกดอากาศของอากาศสองบริเวณนะฮะที่มันเทียบเคียงได้กับชุดการทดลองของเรานะฮะหากเรา พิจารณาอากาศสองบริเวณที่อุณหภูมิไม่แตกต่างกัน นะครับอย่างเช่นในกรณีภาพซ้ายมือเนี่ยนะฮะ ที่ตำแหน่ง A นะครับ อากาศ มีอุณหภูมิ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียสนะฮะ แล้วก็ที่บริเวณ B ก็มีอุณหภูมิ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียสเช่นเดียวกัน อากาศทั้งสองบริเวณเนี่ยจะไม่แตกต่างกัน นะครับ ดังนั้นเนี่ยที่ระดับความสูงเดียวกัน นะครับ ก็คือที่จุด A และจุด B ก็จะมีความกดอากาศเท่ากัน นะครับ อากาศไม่มีความแตกต่างใดๆเลย ถ้าสูงเท่ากันจากพื้นโลก ก็จะมีความกดอากาศเท่ากันหมดเลยนะครับ เส้นที่แสดงระดับความกดอากาศเท่ากันเนี้ยนะฮะ เราจะเรียกว่าเส้นไอโซบาร์ เส้นไอโซบาร์ นักเรียนจะเห็นได้ว่า ยิ่งสูงขึ้นไปจากพื้นโลกนะฮะ ความกดอากาศตามแผนภาพเนี่ยก็จะมีค่าลดลงลดลงถูกต้องไหมฮะ ข้างล่างเนี่ยจะมีความกดอากาศสูง แล้วก็สูงขึ้นไปก็จะมีความกดอากาศต่ำลง แต่ในระดับแนวระดับเดียวกัน ก็จะมีความกดอากาศเท่ากัน แต่ถ้าเรียนจำได้นะฮะชุดการทดลองของเรานะฮะชุดที่สองเนี่ยเราให้สองบริเวณมีอากาศมีอุณหภูมิต่างกัน ในธรรมชาติจริงนะฮะฝั่งที่อุณหภูมิต่ำสมมุติว่าเราให้เป็นด้านที่มีอุณหภูมิ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส ก็คืออากาศบริเวณ A ก็จะมีลักษณะเป็นไปตามแผนภาพ แล้วถ้าเกิดว่าเราสนใจให้อากาศอีกด้านหนึ่งนะฮะมีอุณหภูมิสูงขึ้น นะฮะสิ่งที่จะเกิดขึ้นตามมาคืออะไร ก็คืออากาศจะขยายตัว ถูกต้องไหมฮะ อากาศบริเวณ B อุณหภูมิสูงขึ้นจะขยายตัว แล้วก็ลอยสูงขึ้นนะฮะ อากาศที่ขยายตัวเนี่ยจะลอยสูงขึ้นนะครับ มวลอากาศที่เคยอยู่ด้านล่าง ก็จะเริ่มเปลี่ยนตำแหน่งขึ้นไปอยู่ด้านบนมากขึ้น ส่งผลอย่างไรนะฮะ ส่งผลให้ความกดอากาศ นะฮะที่เคยอยู่ในระดับหนึ่งเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนไปนะครับ เช่น อากาศที่เคยอยู่ที่บริเวณ B อาจจะเคยมีความกดอากาศเท่ากับบริเวณ A มาก่อน หากอาจารย์ลากเส้นประเชื่อมกันนะฮะ อากาศบริเวณ A และ B ควรจะมีความกดอากาศ หนึ่งพัน นะครับ หนึ่งพัน หน่วยในที่นี้เป็นเฮกโตปาสคาลนะฮะ ควรจะมีค่าเป็น หนึ่งพัน เฮกโตปาสคาลเท่ากันที่ระดับ B นะครับ แต่เมื่ออากาศบริเวณ B ลอยสูงขึ้นนะฮะ มวลอากาศหนีขึ้นไปด้านบนแล้ว อากาศที่มีความกดอากาศ หนึ่งพัน เฮกโตปาสคาลก็จะลอยสูงขึ้นไปฮะ ขึ้นไปอยู่ตามเส้นที่มันมีการขยายตัวขึ้นไปด้านบน เส้นไอโซบาร์จึงไม่ได้อยู่ในแนวเดียวกัน นักเรียนจะเห็นได้ว่าถ้าอากาศสองบริเวณสองฝั่งมีอุณหภูมิต่างกันนะครับ เส้นไอโซบาร์จะไม่ได้อยู่ในระดับเดียวกัน หรือกล่าวอีกนัยหนึ่งนะฮะ หากเราพิจารณาที่บริเวณ B และนักเรียนอ่านแผนภาพนี้ นักเรียนจะพบว่าอากาศบริเวณ B นะครับ มีความกดอากาศ นะครับ มากกว่า หนึ่งพัน เฮกโตปาสคาล เห็นไหมฮะ อยู่ระหว่าง หนึ่งพัน กับ หนึ่งพันสิบ มีค่ามากกว่า หนึ่งพัน แน่นอน แต่อาจจะไม่ถึง หนึ่งพันสิบ เราจึงอาจจะสรุปได้ว่าอากาศที่บริเวณ B นะฮะมีความกดอากาศมากกว่าที่บริเวณ A นะครับแม้จะอยู่สูงจากพื้นโลกเท่ากันก็ตามนี่จึงเป็นเหตุผลนะครับว่าทำไมอากาศระดับบนนะครับอากาศระดับบนบนของฝั่งที่มีอุณหภูมิสูงเนี่ยจะมีความกดอากาศสูงกว่า นะครับอากาศฝั่งที่เป็นอุณหภูมิต่ำนะครับเดี๋ยวเราจะนำความเข้าใจเนี่ยไปอธิบายการหมุนเวียนอากาศนะครับในธรรมชาติจริงนะฮะ หากเราให้ฝั่งหนึ่งมีอุณหภูมิต่ำนะครับ อากาศด้านที่มีอุณหภูมิต่ำถือว่ามีความกดอากาศสูงนะครับอากาศก็จะจมตัวลงส่วนอากาศด้านที่มีอุณหภูมิสูงจะมีความกดอากาศต่ำแล้วก็ลอยตัวสูงขึ้นเราจะ ตอบได้นะครับว่าอากาศระดับล่าง เทียบได้กับท่อด้านล่างที่เราทำการทดลองไปนะฮะ อากาศจะเคลื่อนที่จากด้านอุณหภูมิต่ำไปยังอุณหภูมิสูง นะฮะหรือจากความกดอากาศสูงไปยังความกดอากาศต่ำเมื่ออากาศเคลื่อนที่ไปด้านที่มีอุณหภูมิสูงแล้วนะครับก็จะมีการยกตัวสูงขึ้น นะครับและจากความรู้ในสไลด์หน้าสักครู่ หน้าเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะฮะเราจะพบว่าฝั่งที่มี อากาศอุณหภูมิสูงเนี่ย นะฮะที่ระดับเดียวกัน นะครับ ที่ระดับเดียวระดับความสูงเดียวกันกับกับอากาศเย็นนะฮะด้านที่มีอุณหภูมิสูงเนี่ยจะมีความกดอากาศมากกว่า ด้านนี้นะฮะจะมี P สูง เพราะมีมวลของก้อนอากาศนะฮะ มีมวลของก้อนอากาศที่กดทับเห็นไหมฮะมีมวลของอากาศ ที่กดทับนะฮะ มาก ในขณะที่ระดับความสูงเดียวกันของอากาศเย็นเห็นไหมฮะ จะมีความกดอากาศต่ำเพราะมีมวลของ อากาศที่กดทับเนี่ยน้อยนะฮะ มวลกดทับมาน้อยนะครับ ดังนั้นนะฮะความแตกต่างของความกดอากาศระหว่าง สองบริเวณเนี้ย จึงแตกต่างกัน อากาศก็จะเคลื่อนที่จากบริเวณที่ความกดอากาศสูงนะครับไปยังความกดอากาศต่ำ ในระดับบนจึงเคลื่อนที่จากด้านอากาศ ร้อนไปยังอากาศเย็นนั่นเองนะครับและส่งผลให้ทั้งหมดเนี่ยนะฮะมีลักษณะไหลเวียนเป็นวงจรได้ และเมื่ออากาศระดับบนนะฮะได้ไหลเวียนมายัง ด้านที่มีอุณหภูมิต่ำหรือด้านที่อากาศเย็นแล้วเนี่ยมวลอากาศก็จะมากองลงอยู่ที่ด้านล่างนะฮะส่งผลให้อากาศ ที่บริเวณระดับล่างของด้านอากาศเย็นเนี่ยก็จะมีมวลมากนะครับ เมื่อมีมวลมากก็จะมีแรงกดมาก ก็ส่งผลต่อเนื่องฮะทำให้มีแรงจากความแตกต่างความกดอากาศ เคลื่อนที่ในระดับล่างไปยังด้านที่มีอุณหภูมิสูงนะครับ แล้วก็เป็นเช่นนี้เรื่อยไปนะครับก็หมุนเวียนไปไม่รู้จบตราบจนกว่าทั้งสองฝั่งจะมีการปรับอุณหภูมิจนไม่แตกต่างกันหรือปรับจนมีความกดอากาศเนี่ยเท่ากันผลที่เกิดขึ้นนี้นะครับเราก็จะเรียกว่า มีแรงเนื่องจากความแตกต่างของความกดอากาศเนี่ยมากระทำนะครับ สรุปเป็นหลักการได้นะครับว่าอากาศจะเคลื่อนที่จากบริเวณที่มีความกดอากาศสูงไปยังบริเวณที่มีความกดอากาศต่ำนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะนำหลักการนี้ไปอธิบายการหมุนเวียนของอากาศนะครับบนโลกจริงๆในหลากหลายสเกล หลากหลายปรากฏการณ์ เรามาเริ่มที่ปรากฏการณ์แรกนะฮะเป็นปรากฏการณ์ลมบกลมทะเล หากนักเรียนเคยไปเที่ยวทะเลเนี่ยเราจะมีประสบการณ์ว่าลมที่บริเวณ ที่เราไปยืนตรงชายหาดอาจจะมีลมมาปะทะเราในทิศทางที่ต่างกันไปนะครับ ถ้าเป็นเวลากลางวันนะครับ เรา อาจจะสังเกตนะครับว่ามีลมเนี่ยพัดจากทะเลเข้ามายังบก นะครับ เกิดขึ้นจากอะไรนะครับ เกิดขึ้นจากในเวลากลางวันนะครับ อากาศ เหนือบก นะครับ ได้รับพลังงานความร้อนจากดวงอาทิตย์นะครับ ได้รับพลังงานจากดวงอาทิตย์ อากาศ หรือน้ำทะเลก็ได้รับพลังงานเช่นเดียวกันนะครับ เพียงแต่ว่าอากาศบริเวณบกเนี่ย จะมีอุณหภูมินะครับที่เปลี่ยนแปลงได้ง่ายกว่า เนื่องจากมีความจุ นะครับ บกหรือดินเนี่ย มีความจุความร้อนเนี่ยต่ำ ความจุความร้อนจำเพาะนะฮะ ความจุความร้อนจำเพาะ อันนี้ใช้ความรู้มอต้นมาอธิบายนะฮะ บกมีความจุความร้อนต่ำจำเพาะต่ำมาก เมื่อรับพลังงานจากดวงอาทิตย์มาแล้วเนี่ยอุณหภูมิจึงเพิ่มนะฮะ อุณหภูมิจึงเพิ่มสูง นะครับ ส่งผลให้อากาศเหนือบกเนี่ย มีความกดอากาศต่ำ ในทำนองเดียวกันนะฮะ อากาศน้ำทะเลเนี่ยจะมีความจุความร้อนที่ค่อนข้างสูงนะฮะ อุณหภูมิจึงเปลี่ยนแปลงยากมาก จึงถือว่าอุณหภูมิเนี่ยจะต่ำ ก็จะมีความกดอากาศสูง เมื่อความกดอากาศระหว่างสองบริเวณต่างกันแล้วเนี่ย ก็ส่งผลให้มีการเคลื่อนที่ของอากาศเกิดขึ้นที่ระดับพื้นผิวนะฮะ อากาศจึงเคลื่อนที่จากทะเลเข้าหาบก และอากาศเคลื่อนที่จากทะเลเข้าหาบกแล้วนะฮะ อากาศที่บกก็จะยกตัวขึ้นเพราะว่ามีอุณหภูมิสูง ส่วนอากาศที่ทะเลก็จะมีการจมตัวลงเนื่องจากอุณหภูมิต่ำกว่านะครับ แล้วก็เกิดการไหลเวียนเป็นวงจรนะครับ เกิดขึ้น และในทำนองเดียวกันนะฮะ ถ้าเกิดว่าเราไปพิจารณาในเวลากลางคืน ในเวลากลางคืนเนี่ยบก นะฮะ ก็จะคายความร้อนเก่งมากเลยฮะ เนื่องจากมีความจุความร้อนต่ำก็จะคายความร้อนได้ดีมาก คายความร้อนได้ดีมากนะฮะ ผลจากการคายความร้อนได้ดีมากเนี่ยส่งผลให้อุณหภูมิ นะครับ ต่ำลง ต่ำลงได้ง่ายกว่า ทะเล ทะเลเนี่ยคายความร้อนไม่เก่งเลยนะฮะ อุณหภูมิก็จะสูงนะครับ และผลจากความแตกต่างของอุณหภูมิระหว่างบกและทะเลเนี่ยก็ทำให้ความกดอากาศต่างกันนะครับ เมื่อความกดอากาศต่างกัน บกมีความกดอากาศสูงกว่า นะฮะอากาศก็จะเคลื่อนที่จากบกไปหาทะเลก็กลายเป็นลมบกในเวลากลางคืน และในทำนองเดียวกันนะครับก็จะเกิดเป็นการหมุนเวียนเกิดขึ้นนะฮะเพราะอากาศเหนือทะเลมีการยกตัวขึ้นอากาศเหนือบกมีการจมตัวลงก็มีการผลักดันกันเป็นวงจรและนี่คือคำอธิบายของปรากฏการณ์ธรรมชาตินะครับปรากฏการณ์แรกนะฮะที่เรานำความรู้เรื่องผลต่างของแรงกดอากาศมาอธิบายนะครับปรากฏการณ์ที่สองนะฮะเป็นเรื่องของการเกิดมรสุมนะครับ ถ้าเป็นมรสุมฤดูหนาวนะฮะจะเกิดจากการที่ พื้นทวีปเนี่ยอุณหภูมิต่ำความกดอากาศสูงและทะเลเนี่ย นะฮะ อุณหภูมิสูงความกดอากาศต่ำอากาศก็จะพัดจากทวีปนะฮะลงไปยังทะเลหรือมหาสมุทร นะครับกลายเป็นมรสุมฤดูหนาว ในขณะที่ช่วงฤดูร้อนเนี่ยอากาศเหนือทวีปนะครับจะอุณหภูมิต่ำอากาศเหนือทะเลจะอุณหภูมิสูงนะครับก็จะเกิดการพัดจากทะเลหรือมหาสมุทรเข้าไปยังทวีปก็กลายเป็นความแตกต่าง ของทิศทางของมรสุมทั้งสองฤดูนะครับซึ่งมีผลมาจากความแตกต่างของความกดอากาศที่เปลี่ยนไปหรือแม้แต่ลมหุบเขาและลมภูเขานะฮะถ้าใครมีประสบการณ์นะฮะเราจะพบว่าในเวลากลางวันจะเกิดลมหุบเขาซึ่งพัดจากหุบเขาขึ้นไปยังภูเขา นะครับก็เป็นผลจากการรับพลังงานของดวงอาทิตย์ที่ไม่เท่ากันในระหว่างบริเวณหุบเขาและบริเวณภูเขานะฮะ ก็มาจากความแตกต่างของความกดอากาศในเวลากลางวันและกลางคืนนะครับทิศทางก็เป็นดังภาพที่นำเสนออยู่นะครับ และจากทั้งหมดนี้นะครับถ้าเกิดว่าเราพิจารณาปัจจัยต่างๆโดยง่ายนะครับให้โลกของเราเนี่ย ปกคลุมด้วยน้ำทั้งหมด และสีรังสีดวงอาทิตย์ตกลงเฉพาะศูนย์สูตรและไม่สนใจว่าโลกหมุนรอบตัวเองนะฮะเราก็จะอธิบายได้นะครับว่าบริเวณเส้นศูนย์สูตรของโลก ควรจะมีอุณหภูมิสูง ความกดอากาศก็จะต่ำนะครับ ความกดอากาศก็จะต่ำในขณะที่ บริเวณขั้วโลกนะฮะ อุณหภูมิก็จะต่ำความกดอากาศก็จะสูงนะฮะและผลจากความแตกต่างของอุณหภูมิทั้งสองบริเวณเนี่ย นะฮะก็จะทำให้เกิดแรงจากความแตกต่างของความกดอากาศ นะครับโดยบริเวณขั้วโลกจะมีความกดอากาศสูงกว่า ก็จะทำให้เกิดการเคลื่อนที่ของอากาศจากขั้วโลกนะฮะ พัดตรงมายังบริเวณเส้นศูนย์สูตรในระดับล่าง นะครับส่วนอากาศระดับบนนะฮะก็จะพัดจากศูนย์สูตรไปยังขั้วโลกนะครับแล้วก็จะมีการหมุนเวียนเป็นวงจร นะครับซีกโลกเหนือหนึ่งวงจรและซีกโลกใต้หนึ่งวงจร เราจะเรียกวงจรการหมุนเวียนนี้ว่า single cell นะครับ และนี่คือตัวอย่างทั้งหมดของการนำความรู้เรื่องความแตกต่างของความกดอากาศ มาอธิบายการหมุนเวียนของอากาศบนโลกของเราครับ เดี๋ยวครั้งหน้าเราจะมาศึกษาปัจจัยนะครับที่มีผลต่อการเคลื่อนที่ของอากาศให้มากขึ้นไปครับ
จบลงไปแล้วสำหรับวันนี้นะครับ และสำหรับหัวข้อวิทยาศาสตร์โลกและอวกาศ ในหัวข้อต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันในครั้งต่อไปครับ สวัสดีครับ